สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชน ECF เผยผลประกอบการปี 2563 รายได้รวม 1,415.63 ล้านบาท โต 9.66% กำไรสุทธิ 41.16 ล้านบาท เล็งจ่ายปันผลหุ้นละ 125 สตางค์แจกฟรี ECF W4 รับอานิสงส์โควิด-19 รับออเดอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์ทั้งในและต่างประเทศล้นเร่งขยายกำลังการผลิตรองรับ ตั้งเป้ารายได้โต 10-12% โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มินบูประเทศเมียนมา ที่ถือหุ้น20%คาดครบ 4 เฟส 220 เมกะวัตต์ภายในปี 2565 นายอารักษ์สุขสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการ บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชน ECF ผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้ปาติเคิลบอร์ด เฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานปี 2563 บริษัทมีรายได้รวมทุกกลุ่มธุรกิจ 1,415.63 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 124.70 ล้านบาท หรือ 9.66% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวม 1,290.93 ล้านบาท ซึ่งรายได้จากธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ 1,363.68 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 112.17 ล้านบาท หรือ 8.96% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ 1,251.51 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประจำปี 41.16 ล้านบาท ปรับตัวลดลง 41.10% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 69.89 ล้านบาท ผลประกอบการของบริษัทในส่วนของรายได้รวมปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาส 2 จากลูกค้าในกลุ่มสหรัฐอเมริกา อินเดีย และจีน เติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ทั้งนี้กำไรที่ลดลงเนื่องจากการบริหารต้นทุน และค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่อนข้างยากในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 อาทิ การจัดหาแรงงานที่ไม่สามารถจ้างแรงงานต่างด้าวเพิ่มขึ้นในสายการผลิต การบริหารจัดการ supply chain ด้านวัตถุดิบ ด้านการขนส่ง เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามบริษัทยังคงสามารถสร้างรายได้จากการขายได้เติบโต และสามารถสร้างผลกำไรได้ต่อเนื่อง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทสามารถบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ปี 2563 ภาพรวมเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แต่คณะกรรมการบริษัทมีมติอนุมัติจ่ายปันผลหุ้นละ 125 สตางค์ หรือคิดเป็นอัตราจ่ายปันผล 41.49% ของกำไรสุทธิของบริษัทงบเฉพาะกิจการ หลังหักสำรองตามกฎหมาย โดยจะทำการกำหนดวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิรับเงินปันผล Record Date รวมถึงคณะกรรมการบริษัทยังมีมติการออกและเสนอจัดสรรใบสำคัญแสดงสิทธิ ECFW4 ในกับผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัท จัดสรรแบบไม่คิดมูลค่าในอัตราส่วน 5 หุ้นเดิมต่อ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิมีอายุ 3 ปี ในราคาใช้สิทธิแปลงสภาพที่ 2 บาทต่อหุ้น โดย 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ มีสิทธิแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญได้ 1 หุ้น โดยจะทำการกำหนดวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิรับเงินปันผล Record Date สำหรับภาพรวมธุรกิจในปีนี้ บริษัทมุ่งเน้นที่จะสร้างการเติบโตจากธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ และธุรกิจพลังงาน โดยตั้งเป้ารายได้รวมเติบโตไม่ต่ำกว่า 10-12% และตั้งงบลงทุน 40 ล้านบาท สำหรับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เพื่อเพิ่มเครื่องจักรและลายการผลิต รองรับปริมาณคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นทั้งในและต่างประเทศ สำหรับธุรกิจพลังงานทดแทน ที่ผ่านมารับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 220 เมกะวัตต์ เมืองมินบูประเทศเมียนมา ที่เข้าลงทุนในสัดส่วน20%สำหรับเฟสแรก 50 เมกะวัตต์จำหน่ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว โดยบริษัทคาดการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเฟส 2 50 เมกะวัตต์ และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ East Coast ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ